มา
กูตีลื้อหมดกูตก
กูตียันโคตรเลยอะกูบอกให้ กูกระทืบยันโคตรเลย ใช่ไหมพี่สาว
อย่าอ่อนไอ้เหี้ย หาสาวอีกแล้ว
โอ้โห มึงไม่เล่นคนเดียวไปอีตุ๊ด
นั่งอยู่ข้างในบ้านตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไม่มีเพื่อนไปด้วยก็กลัว feel มันจะไม่ feel เป็นพันลำแล้วกูยังนั่งอยู่คนเดียวพ่นไปเป็นพันคำก็ทำอย่างนั้นอยู่คนเดียวไม่มีใครมาข้างเคียงตรงข้างกูนั้นไม่ได้เคียงคนที่เคยข้างเคียงตอนนี้ไม่อยู่ข้างในตะเกียงพูดไปเป็นภาพออกมาที่ได้ยินนั้นมีแต่เสียงข้าวปลาไม่ค่อยได้กินหยิบน้ำแล้วก็
กูอะ เอาวะ
เย็นจะโง่เลย
เทกูยัง smoke on that shit โดนเตือนแล้วก็เซอยากให้เธอนั้นเป็น my bitch ไม่ได้ fuck แล้วก็เทอยากจะชวนเธอมา crib แต่มันทำไม่โอเคก็แค่ดู
แบบก็บอกเข้าไป
it on my shit ทำแต่เพลงแล้วก็เพลงทำเพลงนี้มันยังไม่ฮิตก็ again and again ก็แค่ตั้งใจทำด้วยตัวเองและตัวเองกูยังมั่นใจทำมัน again and again ก็แค่ตั้งใจทำมัน again and again เดี๋ยวมันเกิดจะหมดเพราะว่ากูโดนไปหลายจีทำไมมันยังไม่เมาไอ้นี่ก็ซัดไปหลายทีนี่ก็ยาแก้ไอทำไมมันยังไม่หายดีไม่กลัวจะไม่ได้เล่นคอนก็แค่ให้เพลงกูขายดีไม่ค่อยได้จำเรื่องราวกูไปมันไปกับสายควันสักพักก็ซิวิลีนนะกูเมาไปหลายวันทำให้ทุกวิธีแต่ก็ยังไม่หายตันทำให้ทุกๆวันพอกูยังก็หายมาที่กูมาตรงนี้ได้ก็เพราะกูอยู่กับคนที่ดีไม่ว่าจะ MQT AD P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  แล้วก็มีอีกมากมายชื่อที่กูยังไม่ได้เอ่ยให้กูหักล้างใครโทษทีที่กูไม่เคย For your that shit โดนเตือนแล้วก็ say อยากให้เธอนั้นเป็น my bitch ไม่ได้ fuck แล้วก็เทอยากจะชวนเธอมา crib แต่มันทำไม่โอเคก็แค่
พวกคน
do it on my shit ทำแต่เพลงแล้วก็เพลงทำเพลงนี้มันยังไม่ฮิตก็ again and again ก็แค่ตั้งใจทำด้วยตัวเองและตัวเองกูยังมั่นใจทำมัน
ตาย
again and again ก็แค่ตั้งใจทำมัน again and again ไม่ค่อยได้ทำเลยวันๆก็ล่องอย่างเดียวถ้าไม่พันลำก็มีแต่บ้องอย่างเดียวโทษทีที่ผมชวนเธอไปที่ห้องอย่างเดียวเพื่อนในบ้านใหม่ก็บอกว่าห้องยังเฟี้ยวเธอไม่ตอบข้อความก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเธอบอกว่าเธอนั้นไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ยังไงก็ได้แต่คงไม่ใช่กับฉันหากว่าเธอจะทำให้ยากก็ไม่ต้องไปกับฉันโทษทีที่รบกวนแต่ร้อนมากเลยบ้านแต่คนละโซนนี่ก็คงไม่ยากเลยพูดจริงที่ผมชมแบบว่าเธอหน้าเชยเธอดันมีผัวก่อนโทรเอ้ยไม่น่าเลยนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันก็ตามที่คาดเคยใช้ที่เธอนะแคบยังไม่ได้อนุญาตเลยเพื่อนเธอให้ดูโทรเอ้ยเธอพลาดเลยพูดจริงเธอได้เจอบอกว่าเดี๋ยวจะฟาดเลยแล้วกูยังคงฟ้องควันปล่อยไปทางหน้าต่างพูดว่าเมาเกินตอนนั้นกูคงไม่น่าสร้างของกูมันเยอะเกินตอนนั้นกูโดนไปห้าอย่างโทษทีผมเมาจริงนะไม่ได้ทำท่าทาง
ว่าไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ทำเหี้ยอะไรต้องยาก
For your that shit โดนเตือนแล้วก็ say อยากให้เธอนั้นเป็น
ได้
my bitch ไม่ได้ fuck แล้วก็เทอยากจะชวนเธอมา crib แต่มันทำไม่โอเคก็แค่ do it on my shit ทำแต่เพลงแล้วก็เพลงทำเพลงนี้มันยังไม่ฮิตก็ again and again ก็แค่ตั้งใจทำด้วยตัวเองและตัวเองกูยังมั่นใจทำมัน again and again ก็แค่ตั้งใจทำมัน again and again
มึงเล่นเป็นมีดเลยมันห่างเกินครับ ฝีมือมันห่างเกินครับเหมือนฟันหน้าคุณเลยครับ ที่มันห่าง มันแหว่งไปซีกหนึ่งครับ ผมไม่รู้ว่าคุณฟันห่างหรือฟันหล่อนะครับ sorry นะจุ๊บจุ๊บ